โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมไปด้วยทุกคนกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะครับทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาที่ผมเว็บนี้นะทุกคนก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องสมัครสมาชิกกันก่อนนะทุกคน สำหรับวิธีการสมัครสมาชิกนะผมง่ายๆนะผมทางด้านบนจะเป็น user บรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านนะผมบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยครับผม พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมก็เนี่ยผมโปรโมชั่นพิเศษเติมเงินครบสองเก้าเก้าจะได้เครดิตคูณสองทันทีเลยนะทุกคนง่ายๆเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็นี่ครับผมมาดูนะก็นี่ฮะผมก็จะเป็น ไอ ดี ต่างๆแล้วผมให้เราได้ดูมากมายเลยนะทุกคน นี่ฮะโคตรตึงนะทุกคน โอเคครับผมก็สำหรับเนี่ยผมวิธีการเติมเงินเว็บนี้ก็จะเป็นการเติมแบบสองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมสองขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปนะผมใน YouTube ได้เลยนะทุกคนแล้วก็นะครับผม แล้วก็เอาลิงก์ซองขวัญนะมาใส่ตรงนี้นะครับผมง่ายๆนะครับแค่นั้นเองนะครับทุกคนนะ แล้วก็นะผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดนะผมก็เดี๋ยวเรานะผมมาใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะทุกคน นี่ครับใส่โค้ดตามนี้เลยนะผม ดี ไอ ดี ขีดเก้าหกสี่สามนะทุกคนกดตรวจสอบเฮ้ยทุกคนพี่ได้หนึ่งร้อยครับทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนก็บางทีแบบอาจจะได้เก้านะผมบางทีพี่ได้เก้าก็มีนะทุกคน นะครับผมแล้วก็มา อันนี้นะทุกคนก็จะเป็น เอา ไอ ดี อะไรอ่ะทุกคนก็ ไอ ดี ตึงๆเต็มเลยทุกคนเนี่ย อืมก็จะเป็น ไอ ดี หัวขาวก็มีนะทุกคนไอ ดี หัวขาวก็ได้นะทุกคน จัดเลยครับทุกคน นี่นะทุกคนก็ได้มาแล้วสำหรับ ไอ ดี นะทุกคนก็จะเป็น ไอ ดี ที่เชื่อมเฟซนะทุกคนก็ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าทุกคนไปไปดูกันครับทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้พี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนี่ยก็จะเป็น ไอ ดี นะครับผมก็จะมีหัวขาวนะครับผมแล้วผ้าปิดปากนะครับผมมีกล้ามทองด้วยนะครับผมมีกล้ามทองนะแล้วก็กางเกงเป็นกางเกงปีกนกสีแดงนะครับผมเป็นหมัดไซตามะนะครับผมแล้วก็มีปืนอัพเลเวลเจ็ดหนึ่งกระบอกครับผม นี่ฮะอย่างตึงนะทุกคนเนี่ย แล้วก็นะผมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนมีท่าด้วยนะครับผมสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี แบบนี้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมก็ลองมาสุ่มกันดูนะทุกคน นี่ฮะโคตรตึงอะทุกคน นี่ฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ